กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพคีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองครับ ท่านประธานครับบุคลากรของราชการเนี่ยก็จะมีหลายประเภทนะครับเป็นข้าราชการเป็นพนักงานราชการ เป็นลูกจ้างตามภารกิจ แล้วก็จ้างเหมาพรบที่เพื่อนสมาชิกได้เสนอในสภา วันนี้นะครับ ทั้งของเพื่อของพรรคก้าวไกลแล้วก็ทางภูมิใจไทยเนี่ย ผมคิดว่าตรงประเด็น กับลูกจ้างที่เราเรียกว่าจ้างเหมาอะท่านประธาน ประเด็นสำคัญอย่างนี้ครับท่านประธานครับกฎหมายเดิมเนี่ย กรณีที่เป็นลูกจ้างเหมาเนี่ยไม่ได้อยู่ในระบบที่เป็นลูกจ้างของรัฐ นะครับผมเคยเป็นลูกจ้างเหมาครับท่านประธาน ไม่มีประกันสังคมครับท่านประธาน ที่สำคัญท่านประธานทราบไหมครับว่าเวลางบประมาณจะออกมาเนี่ย นะครับผมไม่รู้ว่าเขาเอางบที่ไหนแต่เขาบอกว่าของพวกคุณเนี่ยเงินเดือนยังไม่เข้านะเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะครับตกเบิกครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นคือกลุ่มนี้ก็คือนอกจากจะไม่มีสวัสดิการแล้วเนี่ย จะเป็นกลุ่มที่ได้รับเงินเดือนช้ากว่าคนอื่นอย่างน้อยสามเดือนท่านประธาน อันนี้คือเป็นจำนวนข้าราชการบุคลากรในราชการเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยครับท่านประธาน ผมไปเจอกับเพื่อนๆนะครับที่เป็นลูกจ้างเหมาของกรมอุทยานและกรมป่าไม้ท่านประธาน ที่เราเห็นอยู่ในพื้นที่อุทยานก็ดีที่ใส่ชุดลายพรางนะครับท่านประธาน จำนวนไม่น้อยครับท่านประธานเป็นลูกจ้างเหมาครับ การจ้างเหมาเนี่ยลองนึกภาพครับสวัสดิการที่ปกติที่ราชการเขามีอยู่แล้วนะครับเช่นพนักงานราชการเนี่ยเขาจะมีประกันสังคมท่านประธาน แต่กลุ่มนี้เขาไม่มีเลยครับท่านประธาน และทุกคนก็ต้องการว่าป่าของประเทศนี้ต้องสมบูรณ์ฝากผีฝากค่ายฝากความหวังไว้กับลูกจ้างจ้างเหมาท่านประธานผมคิดว่ามันไม่มีความเป็นธรรมกับ บุคลากรของราชการนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ ในถิ่นทุรกันดารแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอันตรายโดยเฉพาะการดูแลป่า ลูกจ้างโดยเฉพาะกรมอุทยานผมไปเจอท่านประธานครับบางทีนะครับ เขาต้องนอนในป่านะครับเขาต้องไปตรวจป่าเขาต้องไป เจอกับประชาชนเขาก็มีกิจกรรมตลอดนะครับท่านประธาน สิ่งที่เราพบว่าความจำเป็นที่กฎหมายจะต้องคุ้มครอง จะต้องทำให้นายจ้างก็คือ กรมกระทรวงต่างๆเนี่ยต้องรับผิดชอบชีวิตของพวกเขา นะครับ บางคนอาจจะสอบข้าราชการได้บางคนอาจจะไต่เต้ามาเป็นพนักงานราชการก็ว่ากันไปแต่มีจำนวนไม่น้อยครับท่านประธานที่เราเรียกว่าจ้างเหมาเนี่ยนะครับ จะเป็นปัญหานะครับในแง่ของประสิทธิภาพในการทำงาน จะเป็นปัญหาในแง่ของกำลังใจของผู้ปฏิบัติงานในบุคลากรภาครัฐประเภทนี้ครับท่านประธานครับ ประเด็นที่ผมอยากจะนำเรียนท่านประธานว่าหากว่ากฎหมายฉบับนี้นะครับอันเดิมที่ไม่ได้คุ้มครอง ไม่ได้คุ้มครองว่า บุคลากรของรัฐที่เราเรียกว่า พนักงานราชการ เอ่อเอ่อลูกจ้างลูกจ้างเหมาเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ในการคุ้มครองกฎหมายฉบับนี้ที่กำลังแก้กันเนี่ยครับที่สภาผู้แทนราษฎรกำลังจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่จะปกป้องลูกจ้างที่ระดับล่างที่สุดของ กระบวนการของราชการนะครับเขาจะได้มีสิทธิ์เขาจะได้มีโอกาส เขาจะได้รับเข้าถึงสิทธิต่างๆที่กฎหมายแรงงานคุ้มครอง นายจ้างที่เป็นรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับ หัวหน้าอุทยาน หัวหน้าส่วน หัวหน้าสำนักรวมถึงอธิบดีหรือปลัดกระทรวงเนี่ยเขาจะสามารถที่จะดำเนินการภายใต้กฎหมายตัวนี้ได้ครับท่านประธานท่านประธานลองนึกภาพนะครับมีบุคลากร จ้างเหมานะครับในประเทศเนี่ยผมไม่ทราบจำนวนที่ชัดเจนนะครับแต่ที่ผมเจอเนี่ยครับโดยเฉพาะกรมอุทยานและกรมป่าไม้เนี่ยมีจำนวนไม่น้อย นะครับเขาจะต้องพิทักษ์ป่าให้พวกเรา สิ่งที่ผมคิดว่า เขาควรจะได้รับสิทธิในแง่ของแรงงานในระบบของราชการ นะครับตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดคือเขาต้องมีประกันสังคมครับท่านประธาน ผมเคยไปสอบถามผู้บริหารของกรมอุทยาน ของกรมป่าไม้ผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะแล้วถ้าเขาบัตร ทำงานแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ นะครับทำงานแล้ว ไม่สามารถที่จะทำงานต่อได้เนี่ยจะทำยังไงเขาบอกว่าต้องแก้ปัญหาไปทีละอุทยานต้องแก้ปัญหาไปทีละหน่วยงาน ผมถามว่าทำยังไงครับเขาบอกว่าต้องซื้อประกันหมู่นะครับหมายความว่าลูกจ้างที่เป็นจ้างเหมาใน ในหน่วยงานในองค์กรของตัวเองนะครับจะต้องออกเงินซึ่งผมแน่ใจว่าเอาเงินมาจากไหนต้องเก็บจากลูกจ้างเหมาหรือเปล่าหรือมี งบประมาณที่อื่นมาให้นะครับซื้อประกันหมู่รายปีครับท่านประธาน ประกันหมู่รายปีผมไม่แน่ใจว่าคุ้มครองยังไงอันนี้คือเป็นเป็นการแก้ปัญหาของผู้บริหารระดับพื้นที่ เราไม่อยากจะเห็นสภาพของคนทำงานในระบบราชการที่เราเรียกว่าลูกจ้างเหมาเนี่ยครับจะต้องรับสภาพแบบนี้ครับท่านประธาน ความพยายามของคนเหล่านี้ในฐานะผู้บริหารก็คือว่าสวัสดิการก็คือใช้สวัสดิการของกองทุนอุทยานบ้างกองทุนสำนักงานบ้าง เราไม่อยากเห็นสภาพของคนทำงานในบุคลากรราชการที่เป็นคนระดับล่างเจอกับสภาพแบบนี้ครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมสนับสนุนร่างพรบ ทั้งสองสามท่านได้นำเสนอเนี่ยอย่างเต็มที่เพราะว่านิยามความหมายเขาว่าลูกจ้างในที่นี้เนี่ยคือหมายถึงว่าลูกจ้างทุกประเภท นะครับมันจะไม่มียกเว้นแล้วครับมันจะต้องไม่มีชนชั้นไว้ด้วยชนว่าว่าด้วยเรื่องของแรงงานครับท่านประธาน กฎหมายฉบับนี้จะทำหน้าที่ในการคลี่คลายความเป็น ลูกจ้างความเป็นคนความเป็นบุคลากรในราชการที่เขากำลังทำหน้าที่ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในรัฐสภาของพวกเราเนี่ยมีประเภทลูกจ้างของราชการประเภทจ้างเหมาหรือไม่ นะครับเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับท่านสสธีรชัยเคยอภิปรายกรณีแม่บ้านนะครับที่นี่ครับไม่ได้รับสิทธิ์เหมือนกับบุคลากรคนอื่นเหมือนกันผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ เกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นะครับท่านประธานครับสุดท้ายครับ ข้าราชการที่พนักเจ้าหน้าที่บุคลากรของราชการที่เราเรียกว่าลูกจ้างเหมาเนี่ยนะครับท่านประธาน ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานทุกกรมเนี่ยมีจำนวนไม่น้อยนะครับเราได้ละเลย ทิ้งเขาไม่ให้ความสำคัญเขานานมาแล้วครับท่านประธานเพราะฉะนั้นก็คือว่าเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมคิดว่าท่านเป็นสสเขต ท่านอยู่ในพื้นที่ท่านก็จะทราบปัญหาเรื่องนี้หน้าที่ของเราก็คือแก้ปัญหาที่มันมีปัญหาทำปัญหาที่มันอยู่ใต้โต๊ะขึ้นมาบนโต๊ะทำความถูกความผิดให้มันถูก วันนี้เรากำลังจะทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ วันนี้เราจะทำหน้าที่ให้ข้าราชการที่เราเรียกว่าลูกจ้างเหมานะครับพนักงานราชการตรงนี้นะครับเขาจะได้มีพื้นที่มีสิทธิ์มีเสียงนะครับเข้าถึงหลักประกันชีวิตทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็ไม่มีอะไรครับท่านประธานครับทั้งหมดนี้เพื่อให้คนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่ากันครับขอบคุณครับท่านประธาน